สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องกฎการแพร่ของแก๊สนะคะ การแพร่นะคะก็ตามตัวเลยนะคะ ก็คือการที่อนุภาคของแก๊สนะคะ สามารถเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งได้นะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะของแก๊สนะคะที่มวลเล็กนะคะ อันนี้เขาจะแพร่ได้เร็ว แต่ถ้าแก๊สบางชนิดที่มวลนะคะมากนะคะ มวลมากเขาก็จะมีน้ำหนักเยอะนะคะ เขาก็จะแพร่ได้ช้า นะคะ ทีนี้ต่อไปนี้คำว่าแพร่นะคะ เราจะใช้ด้วยตัว R นะคะ สูตรของกฎการแพร่ของเกรแฮมนะคะ เราจะใช้สูตรนี้นะคะ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบการแพร่ของแก๊สสองชนิดนะคะ จะเห็นได้ว่าการแพร่เขาจะแปรผกผันกับมวลถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็น อัตราการแพร่ถ้าเป็นตัวตั้งนะคะ มวลเขาก็จะเป็นตัวหารนะคะ ทีนี้ เราจะใช้กฎนี้เพื่อเปรียบเทียบนะคะ การแพร่ของแก๊สสองชนิดโจทย์นะคะ จะเห็นได้ว่าเขาให้แก๊สมาทั้งหมด สาม สี่ ชนิดนะคะ อาร์กอน แก๊สไฮโดรเจน โอโซน แล้วก็มีเทนนะคะ แล้วให้เปรียบเทียบ อัตราการแพร่จากมากไปน้อย อัตราการแพร่จากมากไปน้อย หมายความว่าตัวที่มีอัตราการแพร่น้อย มวลจะมาก แต่ถ้าอัตราการแพร่มากก็คือแพร่ได้เร็วนะคะ แพร่ได้เร็วเท่ากับว่ามวลเขาน้อยนะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถดูได้เลยนะคะว่าอันไหนมวลมากก็จะแพร่ได้น้อย เขาให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะ เราก็มาพิจารณามวลนะ อาร์กอนนะคะ มวลของอาร์กอน มวลอาร์กอนนะคะก็คือ สี่สิบ นะคะ สี่สิบ มวลของแก๊สไฮโดรเจนก็คือ สอง นะคะ ส่วนโอโซนก็คือ สิบหกคูณสาม แล้วก็มีเทนก็จะเป็น สิบสอง บวกสี่ นะคะ เป็น สิบหก และนี่คือ สี่ จะเห็นได้ว่าตัวที่เขามีมวลมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตัวของโอโซนนะคะ แล้วก็เรียงได้เลยนะคะ โอโซน แพร่ได้ช้าที่สุดนะคะ จากนั้นก็จะเป็น อาร์กอนนะคะ อาร์กอน แล้วก็แพร่ได้เร็วขึ้นมาอีกก็จะเป็นมีเทนนะคะ แล้วก็แพร่เร็วที่สุดก็จะเป็นแก๊สไฮโดรเจน เป็นต้นนะคะ ทีนี้ในกรณีที่มีการเปรียบเทียบอัตราการแพร่ของแก๊สสองชนิดนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าอัตราการแพร่ของมีเทนเร็วกว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์กี่เท่านะคะ แล้วก็ใช้สูตรเลยนะคะ อัตราการแพร่ของมีเทน ส่วนด้วยอัตราการแพร่ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ อันนี้เป็นสูตรของเกรแฮมนะคะ ทีนี้เราก็ต้องเอามวลนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราเอา มวลของอัตราของซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นตัวหารนะคะ มวลเขาจะเป็นตัวตั้งนะคะ ก็จะเป็นมวลของ เอส โอ สอง ตั้ง มวลของซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็น หกสิบสี่ นะคะ ส่วนของมวลของมีเทนก็เป็น สิบหก นะคะ ถอดรูทออกมานะคะ ก็จะเป็น แปด ส่วน สี่ หรือ สอง นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็จะย้ายตัวอัตราซัลเฟอร์ไดออกไซด์จากหารนะคะ ก็จะย้ายไปฝั่งนู้นนะคะ จะได้ความสัมพันธ์ว่า อัตราของมีเทนนะคะ เป็น สอง เท่าของอัตราซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ก็จะสามารถได้ข้อสรุปแล้วว่าเขาจะเป็นกี่เท่าของกันและกันนะคะ จบไปแล้วในโจทย์ข้อนี้นะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ แพร่ได้ระยะทาง สามสิบ เมตรใน ห้า วินาที ถ้าใช้ฮีเลียมแทนเนี่ยจะใช้เวลาในการแพร่เท่าไหร่ นะคะ เราก็เหมือนเดิมเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเขามีแก๊สอยู่ สอง ชนิด ก็ต้องใช้ก็จะเป็นมวลของฮีเลียมเป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วยมวลของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ โน้ตเข้าไปอีกนิดนึงนะคะว่าอัตราเนี่ยมันก็เหมือนกับอัตราเร็วทางฟิสิกส์นะคะ อัตราหาได้จากระยะทางส่วนเวลานะคะ S คือระยะทางนะคะ T ก็คือเวลานะคะ ทีนี้ ก็สามารถ แทนค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ อัตราก็คือระยะทางส่วนเวลานะ ตัวมวลนะคะ ตัวมวลของฮีเลียมจะเป็น สี่ นะคะ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็น หกสิบสี่ นะ ทีนี้จะเห็นได้ว่าหากเราจะมาทำการแทนค่านะคะ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่โจทย์ให้มานะคะ เขาแพร่ด้วยระยะทางเท่าไหร่คะ สามสิบ เมตรนะคะ นั้นครูแทนตรงนี้ด้วย สามสิบ นะคะ จากโจทย์ตัวนี้จะเป็น สามสิบ นะคะ เวลาที่ใช้นะคะ เวลาที่ใช้ตัวนี้ก็จะเป็น ห้า วินะคะ ทีเนี้ยมาดู อัตราของฮีเลียมนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาเอาฮีเลียมนะคะ มาแพร่แทนซัลเฟอร์ไดออกไซด์ หมายความว่าคำว่าแพร่แทนต้องใช้ระยะทางที่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น S ตัวนี้จะเป็นเท่ากันนะคะ ก็คือ สามสิบ เขาถามแหละค่ะว่าเวลาจะใช้เท่าไหร่ในเมื่อเอาฮีเลียมมาแทนซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แสดงว่าตัวแปรนี้เป็นตัวแปรที่เขาจะถาม สามสิบ ส่วน ห้า นะคะ ส่วนด้วย สามสิบ ส่วน t นะคะ โทษทีค่ะ เป็น สอง ส่วน แปด นะคะ หลังจากที่ถอดรูทแล้วนะคะ จากนั้นตรงนี้มันเป็นเศษส่วนซ้อนนะคะ เราก็สามารถ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ กับเศษเป็นส่วน กับส่วนเป็นเศษนะคะ แก้สมการหา t ได้เลยนะคะ t ก็คือ ห้า ส่วน สี่ นะคะ อันนี้เป็นคำตอบค่ะว่าหากเราใช้ฮีเลียมนะคะแทนเนี่ย จะต้องใช้เวลาเท่ากับ ห้า ส่วน สี่ โจทย์นะคะ เกี่ยวกับ กฎการแพร่ของแก๊สนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ